รักนะวาสันรักนะวาสันคิดถึงพี่อ่ะพี่ก็คิดถึงน้องพี่รมเหมือนกันนะคะคิดถึงได้ ปลาเนาะได้ปลานะคะได้ปลานะคะใครอีกเนาะเห็นดวงตาแล้วเห็นดวงไฟนะคะสวัสดีพี่จำเนียมนะคะพี่จำเนียมมาเนาะเพชรไม่เห็นขอโทษขออภัยนะคะพี่จำเนียมขาขอโทษนะน้องสาวคนนี้ก็ขอโทษขอแต่ส่งสติกเกอร์ได้นะคะทุกคนแต่ส่งสติกเกอร์ได้เนาะเราก็ออกมายืนยันตัวตนนะคะไม่มีอะไรมาใช้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ <laughs> รอดูรอดูรอดูว่าถ้าขึ้นได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็นกนะคะเนาะ อ๋อไป อืมโอ ความจำเต็มเชิญน่าจะเป็นความจำดูก็ดุกนะคะดุกเนาะ ไปจะเอาน้อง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 ฮันน่าเข้ามา มาเห็นจะเห็นขาไม่รู้ว่าพี่เพชรอยากได้เครื่องใหม่หรือว่ายังไงไม่รู้นะคะพี่นานาค่ะ การเชื่อมต่อได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนาะจะได้ไหมเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆได้ ปลาเนาะได้ปลานะคะได้ปลานะคะใครอีกเนาะเห็นดวงตาแล้วเห็นดวงน้องบัสแล้วเนาะน้องพี่โรมก็สว สวัสดีนะคะสวัสดีพี่จำเป็นเพชรไม่เห็นเนาะเพชรไม่เห็นนะคะขอโทษขออภัยค่ะได้สิบเจ็ดปีรู้สึกว่าเร็วมากเลยค่ะทุกคนค่ะเนาะ เออ เล่นมาแต่น้องบัสแล้วนะคะทุกคนค่ะเล่นมาแต่ค่ะเปิดเปิดดวงตาให้เพื่อนๆไปด้วยเนาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะพี่ๆน้องๆค่ะแล้วก็เยี่ยมบ้านเพื่อนไปด้วยเนาะคอมเมนต์ไหมไม่รู้เนาะมันมาเกี่ยวกับอะไรทุกคนค่ะลองเอาเข้ามานะคะทุกคนแต่ไม่อยากเอาเข้ามาเลยเนาะเพราะว่าใช้ไว้นกนะคะพี่อุตสาก็สวัสดีน้องนกน้อยน้องนกน้อยก็สวยนะคะเนาะพี่อุตสาก็สวัสดีนะคะสวัสดีน้องสาวสวัสดีค่ะพี่อุตสาเป็นนะคะเนาะก็พี่พ่อค่ะทุกคนค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ <laughs> ไม่เห็นการเชื่อมต่อร่างเม้นไหมไม่รู้เนาะมันมาเกี่ยวกับอะไรทุกคนค่ะลองเอาเข้ามานะคะทุกคนแต่ไม่อยากเอาเข้ามาเลยเนาะเพราะว่าใช้ไว้คุณดอกเหรอดอดอดอกก็ดอกเนาะเพชรอ่านถูกไหมดอกเนาะดอกไม้เปรียบเสมือนดอกไม้นะคะเปรียบเสมือนดอกไม้เนาะก็ขอบคุณนะคะที่ สวัสดีนะคะสวัสดีบริษัท เอ ไอ สวัสดีบริษัท Facebook สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆต่างแดนนะคะไม่รู้ว่าเราจะไลฟ์สดมาเพิ่มพลังบวกให้นะคะเห็นเห็นแล้วเห็นเห็นเห็นแล้วดวงตาสงสัยอาจารย์เข้ามาอาจารย์ก็น่าจะออกไปแล้วบ้างเพราะว่าเห็นน่าจะเป็นช่วง